กอไก่เอาใหม่ลูกเอากอไก่ใหม่เอากอไก่ใหม่
ผม
อ่ะอ่ะ อ่ะโอเคขอไข่เอาม้วนหัวมันด้วยเร็วเออ
เฮ้ย
เอาหัวกลมๆอ่ะเก่งมากนั่นแหละถูกต้องลูกอ่ะ อันนี้ขอไข่ลูก อ่ะเก่งมากอันนี้ขอไข่ลูก อ่ะเขียนอีกเหรอ อ่ะอ่ะอ่ะโอเคเก่งมากขอไข่ลากอีก เออหนูลากดีๆก็ลากได้เนี่ยเอออ่ะเก่งมากลูก อันนี้คอควายเออคอควายเขียนคอควายดิ คอควายหัวอันนี้ขอไข่ลูก เออเก่งมากอันนี้สวยแล้วอันนี้สวยแล้ว คอควาย อ่ะเก่งมากอันนี้คอควาย
อันนี้
เออเก่ง
ขอ ไก่เหมือนกัน
อันนี้คอควายลูกถูกต้องลูก เออ อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ลากใหม่ลูก
แม่กับไว้หนึ่งเดียว
อืม
เร็วจะเสร็จแล้วเราคอควายแล้วลูกป่ะเร็วอีกนิดเดียวเร็ว
อ่ะเอาใหม่ลูกหนูลากคอควายสวยๆแบบเนี้ยอันนี้หนูลากสวยลูก หนูลากคอควายสวยๆแบบนี้ดิเนี่ยที่หนูลากตัวนี้ไม่สวยเลยตัวนี้มันไม่ตามเส้นเลยลูก เออตามเส้นลากลงไปข้างล่าง อ่ะ อ่ะอ่ะพอพออ่ะขอขวด เออแล้วไปหัวหยักด้วยหัวแตกด้วยเอออ่ะขอขวด
ว้า
เออขอขวด อ่ะเก่งมากพอลูกขอขวด
ขอขว
เออมีหัวหยักด้วย อ่ะขอคนอันนี้คอคนมีหัวแตกข้างบนด้วยหนูหัวหยัก
ขอขว
คอคนอันนี้คอคน อ่ะพอลูก คอคน
ขอขว
อ้าวอันนี้เละแล้วลูก อันนี้มีหัวแตกหนูลากตามเส้นเนี่ยลูก เออไออีกนิดเดียวเร็วเร็วเร็วใกล้เสร็จแล้วเร็วเร็วคอคน เออเก่งมากสุด